อันไหน
เนี่ย เออ ยังไม่รู้ราคา
ไปตลาดมาจ้า น้องอุ้มช่วยปู่ขนของ
ไหน อันนี้อะ
ปู่ยกของมา น้องอุ้มก็ยกของช่วย เมื่อกี้ดูโทรศัพท์ไหม <laughs> ไม่ช่วยเลย หมดหรือยังลูก
เหลือกระสอบแต่ว่าหนูยกไม่ไหวก็เลย
บนรถ แล้วกระสอบยกไม่ไหว
ใช่
เอาไว้ให้ปู่ยก หนักๆ อายกให้ปู่เลย ไปตลาดซื้อของมาจ้า หมดหรือยังเธอเหลือแต่ข้าวเหรอ ข้าวหักครึ่งก็กินเถอะ ซื้อให้แม่มึง750เอ้ย760เพื่อน ข้าวหักครึ่ง หัวอาหารปลาดุกกลาง มาแล้ว อาหารปลาดุกกลาง ซื้อขนมปี๊บมาด้วย นี่ ก็เหลือกระสอบข้าวสาร กระสอบข้าวสารนี่คนงานประจำ <laughs> คนงานประจำ <laughs> คนงานประจำ จ้างวันละ เดือนละ
วันต่อวันวันนี้
<laughs> จ้างเดือนละ30 บาท <laughs>
เอาฟอก
เดือนละ30 วัน <laughs> บางเดือนก็31 วัน
ของอบอุ่นเร็วเดี๋ยวไม่เอา
คนจัดของ
ใช้พอดีเลย
น้องอ้ำเอาขนมแฝนตรงไหนดีนี่ แกะดูขนม อุ้ยขนม
ลาบู
จะแฝนตรงไหนดีเนาะหลังลังขนมเนี่ย หิวข้าวแล้วกินปลากระป๋องหมดหรือยัง อุ้มกินปลากระป๋องหมดหรือยังอุ้ม คนปลาทูเบิดละบ่เพื่อน
ยังอยู่เด้อล่ะแม่ ก็ตั้งแต่แม่กินน่ะล่ะเพิ่นก็กินพากันกินอันนั้นกัน
คุณแม่ คุณแม่ใครวะ
อะไร ใครโทรมา วันนี้ไปตลาดมา ของลงมาแล้ว หิวข้าวพี่น้อง เอาส่ำนี้ละเด้อจ้า บายบายจ้า